ผ่อนช่วงที่ท่านติดโควิดก็ทำงานหนักนะฮะ
ใช่ ใช่นะคะอ่ะส่วนตลาดมหาชัยวันนี้ถามว่าคึกคักไหมวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่คึกคักกว่าที่คิดนะนี่คุณผู้ชมคะอันนี้เป็นภาพเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาพ่อค้าแม่ค้าดีใจกันเลยค่ะเพราะว่ามีคนมาหาซื้ออาหารทะเลสดแล้วก็อาหารสำเร็จรูปไปปรุงกันที่บ้านนะคือเขาบอกขายไม่ได้มานานแล้วไม่กล้าซื้ออาหารทะเลของสมุทรสาครแต่ว่าช่วงนี้เป็นเทศกาลปีใหม่คนก็เลยออกมาจับจ่ายซื้อของกันนะคะแม่ค้าบอกว่าลูกค้าเริ่มมีความมั่นใจในอาหารทะเลของมหาชัยมากขึ้นว่าปราศจากเชื้อโควิด -19 ก็เลยออกมาช้อปปิ้งมาซื้อหาของกันแบบนี้นะคะหลายคนเป็นห่วงท่านผู้ว่าค่ะคุณผู้ชมคะท่านผู้ว่าวีรศักดิ์วิจิตรแสงสีนะคะที่บอกว่าป่วยโควิด -19 แล้วก็โหมทำงานหนักนะคะและอย่างที่บอกว่าตอนนี้ประชาชนในพื้นที่ส่งกำลังใจไปถึงท่านผู้ว่าด้วยค่ะ
ชาวสมุทรสาครนะ ขอให้กำลังใจท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครซึ่งตอนนี้ ได้อยู่ที่โรงพยาบาลศิริราชนะฮะ พวกเราชาวสมุทรสาคร คงต้องให้กำลังใจท่านมากๆเพราะท่านได้ทุ่มเทให้กับชาวสมุทรสาคร โดยต้องพูดว่าไม่คิดชีวิตท่านนะครับผมเพราะท่านทำงานให้กับพวกเรามากมายมหาศาลเพราะฉะนั้น ขอรวบรวมกำลังแรงใจของชาวสมุทรสาครขอให้ท่านผู้ว่าหายเร็วๆนะครับผม
เนี่ยท่านผู้ว่าได้ยินอย่างนี้ก็คงจะปลื้มใจนะคะ
นะแล้วถ้าเกิดท่านผู้ว่าเห็นบรรยากาศของการค้าขายเป็นแบบนี้เอาแล้วมีกำลังใจดีขึ้นยิ้มแทนพ่อค้าแม่ค้าด้วยนะฮะ
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะขอให้ทุกอย่างมันกลับมาคืนสู่สภาวะปกติโดยเร็วนะคะคุณผู้ชมคะ